ไสล่ะโทรทัศน์บ่ไสมันคือบ่มี
โน้ตบุ๊กแม่โน้ตบุ๊กเบิ่งสิฟ้าวเฮ็ดงานนี่
มันคือบ่มีรูป
ก็ พอมีอยู่แม่ เดี๋ยวอยู่บ้านสองสามเดือนนี่ล่ะ หนูใหญ่แล้วเด้แม่ หนูรำคาญ
แม่ เห็นว่ามื้อนี้เอื้อยสิลงมาตั่ว
เออหูอยู่โทรมาบอกอยู่มันสิโดนบ่ล่ะ
เห็นเพิ่นตกงานตั่ว เพิ่นว่าถ้าเพิ่นได้งานแล้วเพิ่นสิขึ้นไปเฮ็ดคือเก่าเพิ่นว่า
เออ
รถไผล่ะมาจอดอยู่นี่
เอาเด้บ่ไปเบิ่งเบิ่งไผมา เขามาแต่ไสล่ะมาจอดอยู่หน้าบ้าน ผู้ใดล่ะมา
นั่นเด้ เอื้อยมาพอดีตั่วนั่น
แม่สวัสดีค่ะ
โอ้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
กำลังมาฮอด
ค่ะแม่ เป็นจั่งใดล่ะจอมได้เบิ่งแม่อยู่บ่
เฮ้ย เขาน่ะอยู่นำแม่ตลอดล่ะ มีแต่เอื้อยล่ะส่งเงินมาให้ใช้แต่บ่มาเบิ่งแม่
เฮ้ย
เอื้อยมาก็ดีแล้วเขาสิออกไปเล่นกับหมู่ เอื้อยอย่าลืมเบิ่งแม่เด้อ แม่แฮ่งได้เฒ่าอยู่ แล้วยาให้เลากินนำเด้อ
เอื้อยก็มาก็สิไปไสดอก เฮ้ย
มาจากกรุงเทพมารถหยังล่ะ
มารถยนต์
มากันจั่งใดล่ะ มาเที่ยวรึมาหยัง
ขี่รถยนต์แล้วมาเล่นเพิ่นแวะมาเฮ็ดงานแถวนี้ล่ะ
อ๋อ
โอ้แต่นี่มันคือกดไลค์เราหลายแท้
เป็นจั่งใดล่ะไปทำงานกรุงเทพ
เขาให้ออกแล้วค่ะแม่ มันพิษโควิด เขาก็เลยให้ออก
มีบ่ล่ะเงินนั่น มีเงินเก็บเงินกำบ่
ก็ พอมีอยู่แม่ เดี๋ยวอยู่บ้านสองสามเดือนนี่ล่ะ ก็สิไปหาเฮ็ดงานใหม่ จักสิถามอิหยังดอก เงินนั่นมันยังแต่ตกงานอยู่
ถามหาไปซั้นแหล้วเก็บกำไว้นี่ติไปทำงานก็ได้
มันก็มีอยู่นี่พอมีอยู่แม่ก็บ่ได้หลายดอก
เออ เอาไว้ถ้าวันข้างหน้ามันสิบ่มี
สองสามเดือนพู้นล่ะ มาบ้านก็จ่ม อู้
จ่มตั่วอยากให้ได้ดีเก็บกำให้มันมีใช้มีสอยวันข้างหน้ามันสิได้ช่วยเจ้าของได้ แม่ก็เฒ่าไปเรื่อยเรื่อยเดะ บ่ได้ดูแลลูกไปตลอดชีวิตเดะ
มาฮอดก็จ่มบ่มีหม้องไปสิมาบ่นี่ โอ๊ย เอ้า ที่ทำงานโทรมา สวัสดีค่ะ อ๋อ หนูลืมส่งงานให้บ่ เดี๋ยวจัดการให้เดี๋ยวนี้เลยค่ะ ได้ค่ะ แป๊บหนึ่งค่ะ ที่ทำงานโทรมา เปิดโน้ตบุ๊กก่อน
แม่นหยังล่ะสี่เหลี่ยม
โน้ตบุ๊กว่าสิฟ้าวเฮ็ดงานให้เพิ่นอยู่เด้อ
มีหยังอ่ะนี่
โน้ตบุ๊กแม่
โทรทัศน์หรือพัดลมหรืออิหยัง
โน้ตบุ๊กเขาเอิ้นว่าโน้ตบุ๊ก
โน้ตบุ๊กเขาไว้เฮ็ดหยังอ่ะนี่
ไอ้หลายอย่างเดี๋ยวข้อยสิเว้าให้ฟังดอกฟ้าวส่งงานให้เขา
เขาไว้ส่งงานส่งหยังบ่โน้ตบุ๊กโน้ตบัก
อืม โน้ตบุ๊ก
ใส่ล่ะโทรทัศน์บ่ใส่มันคือบ่มี
โน้ตบุ๊กแม่โน้ตบุ๊กเบิ่งสิฟ้าวเฮ็ดงานนี่
มันคือบ่มีรูป มันคือบ่มีรูปออกมาล่ะ
มีอยู่นี่เด้ส่งงานให้เขานี่
ไม่เฮ็ดอีหยังคือบ่อยู่บ่เซาจักเทื่อ
เฮ็ดงานแม่ เฮ็ดงานให้เขาติ
โอ้ย บ่สนใจอีหยังเลยเนาะมาบ้านมาเมือง
โอ้ยยังว่างานฟ้าวก็โทรมาตามอยู่แม่ก็เห็นบ่
เออหิวข้าวหิวน้ำบ่อยู่มาอีก
หิวดอก แม่ก็จักอิหยัง
ต้อง เบิ่งแต่โทรทัศน์เบิ่งแต่โน้ตบุ๊กโน้ตบักนี่น่ะ
โน้ตบุ๊กก็โน้ตบุ๊กแม่แม่นี่บ่จำใส่หัวเลย จักสิให้ว่าจั่งใดดอกบ่จำเลยบ่จื่อบ่จำเลย
บ่จำแล้วเฮาก็เฒ่าแล้วเนาะ
แม่สิถามให้หยังกะด้อกะเดี้ยแท้ถามไปแม่ก็บ่จำแม่บ่จำใส่หัว หนูใหญ่แล้วเด้แม่ หนูรำคาญ
อ้าวนี่กินข้าวอารมณ์สิได้ดีขึ้นสิบ่หงุดหงิด ถึงเวลาก็กินข้าวนี่อย่าทำแต่งาน ว่างไว้ก่อน
บ่กิน
กินซะก่อน
เพิ่นหิวอยู่
ผู้หิวก็กินให้มันเป็นเวลา มันค่อยบ่หงุดหงิด
งานมันแล้วอยู่
แล้วบ่แล้วก็กินก่อนว่างไว้ก่อนงานกินข้าวให้มันอิ่มก่อน
เฮ็ดจั่งใดตั่วใหญ่แล้วเนาะ เออเป็นลูกผู้ดีเลยเว้ย
อ่ะกินข้าว
อิหยังล่ะแม่
ข้าวใบบักขามนี่ เอาเร็วๆเอามาไม่หิวหรอบ่ ไว้ไว้ ไปเรียนใส่มาล่ะไม่ใส่ลูกหลามามากินข้าวมา มาหิวบ่
แม่ยังบ่ทันหิว
วันหิวก็กิน มากินมันสิบ่ได้หิว
ใส่แล้วกับข้าวแม่ มีแต่ข้าวจะให้กินอย่างนั้น
นี่ล่ะกินกับใบบักขามนี่ล่ะ มันก็แทบอยู่
กินได้นะหมอแม่กินกับข้าว
กินได้ลองกินเบิ่ง อร่อย อ่ะกินอีกคำอร่อยไหม
มื้ออื่นอย่าลืมห่อข้าวให้หนูไปโรงเรียนเด้อแม่
เออแซ่บอยู่บ่ลูก
แซ่บจ้ะ
โอ้เออเออเออจ้าจ้า
แม่เป็นหยังคือต้องกินข้าว
เขานี่ประโยชน์กินแล้วเฮาสิใหญ่สมองสิดี
แม่เป็นหยังคือต้องไปโรงเรียน
ไปโรงเรียนให้มันรู้หนังสือสิได้เป็นเด็กดีในภายข้างหน้าอ่านได้ออกอ่านออกเขียนได้สิบ่ได้โง่เขลาเบาปัญญามีวีซ่าติดตัวทำมาหากิน
แม่งูเขาเป็นจั่งใด
เด็กโง่ก็คือเด็กไม่ฉลาด
แม่นั่นเสียงหยัง
เสียงนก
แม่นั่นหยัง
นก
นั่นหยังล่ะ
นกคือกันนั่นละ
นั่นอีหยังนั่นแม่ที่เกาะอยู่สายไฟ
นั่นก็นกคือกันมันก่อสายไฟเออนกมีแต่นกทั้งนั้นล่ะ
แม่เบื่อบ่ที่หนูถาม
มาแม่บ่เบื่อดอกบ่เข้าใจหยังก็ถามไปโรงเรียนบ่เข้าใจหยังก็ถามคุณครูมันคงสิบ่เป็นเด็กโง่ตัวนี้บ่ฮู้เฮาก็ถามถามดูๆก็บ่ผิดแม่บ่เสียใจแม่บ่อันนี้ดอก
ยามหิวคราใดแม่ให้ห่วงหา
เอาใบมะขามนี่กินกินให้มันอิ่ม
จงอย่าลืมคิดทดแทนคุณท่าน ก่อนบั้นปลาย
ยามแก่เฒ่าหมายเจ้าเฝ้ารับใช้ ยามป่วยไข้หมายเจ้าเฝ้ารักษา เมื่อถึงยามล่วงลับดับชีวา หมายลูกยาปิดตาคราวสิ้นใจ
แม่ลูกขอโทษ
บ่เป็นหยัง
แม่ หนูสิอยู่บ้าน หนูสิบ่ไปทำงานแล้ว หนูสิอยู่กับแม่
เออดีแล้ว ที่อยู่ใกล้แม่ได้เบิ่งพ่อเบิ่งแม่
หนูสิบ่ทิ้งแม่แล้ว หนูสิหางาน
เฮาขยันอยู่ไสก็ได้หมดล่ะทำงานงานหยังก็บ่ต้องเลือก ว่าแต่เฮาเป็นคนดี อยู่ไสคนอื่นเขาก็ฮักถ้าเฮาคนดีขยันทำงานมันเก็บมันออมมันก็มีเอง
นะรักแม่เด้อ
ขยันประหยัดจ้า ตั้งใจทำงานเก็บเงินเก็บทอง ประหยัดอดออม พอจ่ายค่อยจ่ายพอใช้ค่อยใช้ บ่แม่นใช้ไปเรื่อยๆมันบ่ดี